สวัสดีครับ วันนี้ทางเพจ Kspp ก็มานำเสนอสินค้าใหม่ของเรานะครับ ก็คือเป็นปากแตรตรงรุ่นของ Honda CBR ห้าร้อย นะครับ ก็คือสินค้าตัวนี้ก็สามารถใส่ได้ทั้งตัว X และตัว R นะครับ ตัวอย่างสินค้าสิ่งตัวอย่างของปากแตรนะครับ เป็นสองชิ้น ก็สิ่งที่แถมมาก็คือปากก็มีสกรูและบูทแล้วก็ cable tie นะครับ ต่อไปก็คือเป็นขั้นตอนถอดปากแตรเดิมของ Honda CBR ห้าร้อย นะครับ ก็คือ step แรกก็คุณต้องถอด fairing ของรถของคุณก่อน แล้วก็คุณจะเห็นหม้อกรองแบบนี้กับลิ้นเร่งอยู่แบบแบบนี้นะครับ step ต่อไปนะครับ คุณต้องแกะน็อตสกรูอ่ะมีอยู่หกตัวด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ถอดชุดนี้ออกมาแต่พออยู่ในรถจริงอะตอนนี้มันจะติดโครงทำให้มันถอนยากนิดนึงนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับปึ๊บเป็นชุดชุดนี้ออกมาเลยคือหม้อกรองอากาศอ่าเราก็ ต่อไปก็คือปากแตรที่อยู่ในรถเป็นประมาณนี้นะครับแล้วก็วิธีถอดก็ใช้ไขควงเฉกเหมือนเดิมผ่านไปจะมีน็อตสามตัว ตัวนี้ ตัวนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่ก็ขันทวนเข็มนาฬิกาทั้งสามตัวเลย อันนี้ไม่ยากเท่าไหร่โอเคปั๊บ step ต่อมานะฮะ มันจะมีสกรูสามตัว คุณก็ถอดสกรูนี้ออกมาก่อนนะครับ โดยการงัดตรงนี้มันจะมีเดือยกันกันกันถอดกันกันหลุดออกมา ตัวนี้หนึ่งเห็นปะคลายออกมา ตัวนี้จะคลายยากนิดนึง คุณต้องเอาไขควงอะมาทุบออกมา อันนี้ปากแตรเดิมนะฮะกับปากแตรของผม สิ่งที่แตกต่างออกไปก็คืออย่างแรก ความยาว runner ของปากแตรก็คือของผมสั้นลง step ต่อไปก็คือ diameter ทางเข้าของลิ้นอะมันจะโตกว่านะครับ ซึ่งเปรียบเทียบได้ง่ายถ้าเปรียบเทียบกับลิ้น อ่ะนี่ลิ้นนะฮะแล้วก็ปากแตรสวมเข้าไป ซึ่งถ้าสังเกตได้ง่ายนะครับ ปากแตรกับสวมเข้าไปข้างในลิ้นเลย อยู่ประมาณนี้ ครับ ต่อมาก็คือปากแตรของผมก็ เป็น step นี้ มันจะเสมอบ่าของลิ้นเร่งพอดีนะครับ ก็คือโตขึ้น อากาศจะ flow ได้ดีขึ้นไม่มีรอยต่อระหว่าง วัสดุสองของวัสดุนะครับ โอเค step ต่อไปนะครับนำสกรูอ่ะสามตัวใส่ใน อ่ะ ทั้งสามตัว แล้วก็นำ cable tie อ่ะ สอด สอดในรูนี้ครับ เพื่อเป็นการคลาย safety ชั้นหนึ่งครับ มีอะไรจะถามไหมครับ
มันปากแตรมันสั้นลงแล้วมันดียังไงครับ
อ๋อ ก็คือความแต่ <laughs> ความยาวของปากแตรนะครับ ก็ส่งผลต่อแรงบิดของเครื่องยนต์นะครับ ก็คือถ้ายาวอ่ะ คือจะให้กำลังในย่านต่ำและถึงกลางมากกว่า และคือมีปากแตรสั้นลง ก็ส่งผลให้แรงบิดย้ายไป ไปอยู่ในย่านความเร็วรอบที่กลางมาถึงปลายมากกว่านะครับทำให้ความเร็วปลายเพิ่มขึ้นครับ ต่อมาก็เป็นวิธีการประกอบปากแตรทั้งสองชิ้นเข้าด้วยด้วยกันนะครับ ก็นำสกรู ใส่ไปในช่อง ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้ประแจ L เบอร์ห้านะครับ ขันเข้าไป ตรงนี้จะแน่นนิดหนึ่ง อือหือ อือหือ อืม ทำไมถึงแน่นนะครับ เพราะผม safety เผื่อสกรูมันเกิดการคลายตัวแล้วก็ทำให้มันมันไม่สามารถ คลายตัวออกไปได้ง่ายขึ้นครับ เนี่ย มันมีการคลายแล้วก็ มันจะล็อกโดนล็อกอยู่ แล้วก็ใส่บูทเข้าไป ทั้งสามตัว แบบนี้นะครับ แล้วก็ จะมีรูสามรูแล้วก็ใส่ไป ประมาณนี้ แล้วก็คุณก็ เอาประแจเอาขันจนแน่น ครับ อืม พอตึงมือนะครับ
ยัน
แค่นี้ก็คือปากแตรแล้วก็พร้อมแล้วก็ตัดส่วนที่เป็นส่วนเกินออกไปนะครับ เทสอีกรอบหนึ่ง สกรูไม่สามารถถอนออกมาเองได้ครับเมื่อเกิดการคลายตัว safety อีกชั้นหนึ่ง ต่อมานะครับก็เอาปากแตรสวมเข้าไปได้เลย มันจะมีสามทางเอ้ยสามรูด้วยกันคุณก็ดูทิศทางให้มันตรงกับสามรูนะครับ โอเคประมาณนี้ อ่าแล้วก็ นำไขควง ชี้แฉก ครับสกรูทั้งสามตัว จนแน่น โอเคครับ แค่นี้ก็ ก็ฝาปิด กรองอากาศ ประกอบเหมือนเดิม ก็ยึดน็อตทั้งหกตัวใส่กับ ก็แค่นี้ก็เป็น เสร็จสิ้น นะครับ